เฮ้ เฮ้ยชิบหาย
มาตรงนี้มันมีร่องชมวิวจะเยอะจังวะ
เชี่ย เฮ้ยกูตายไอ้เหี้ย มากูสร้างแล้วกูสร้างแล้ว สร้างแล้วว่ะมา เฮ้ยเจอจุดดีอยู่เจอจุดดีอยู่ตรงนี้เจอจุดดีอยู่มา เอาชีวิตรอดกันเพื่อน เข้ามายังเข้ามายัง เข้ามาอ้วนเข้ามาอ้วน
ทำไมกูโดน FC อะไร
อ้วนเข้ามาอ้วนเข้ามาอ้วน
อะไร
สวย ฟูเข้ามาฟูเข้ามา
อะไรไม่ได้เปิด
เฮ้ยเจอหินเจอหิน เอาหินก่อนเอาหินก่อน ขอเนื้อเยอะๆก่อนขอเนื้อเยอะๆก่อนไม้เยอะ
ค้าง หาแกะไม่ได้ เห็นมันเป็นแบบนี้
ๆเน็ตกูปิงเหรอ
มาแล้วเอ้ย
เอาเน็ตกูปิงเหรอหรือว่าอะไร
นี่มันเป็นอ่ะโอเค
ใครปิง
โอ้ย
โอ้ยกูหิวว่ะ ไม่หาทำเลบ้านก่อนตอนเนี้ยไอ้เหี้ยทำเลบ้านยังหาไม่เจอเลย
อันนี้ กูไม่ขออะไรมาก ลากแกะกันก่อน ได้เตียงคนละอันมึงจะทำอะไรมึงก็ทำกัน
กูได้ขนแกะมาหนึ่งอันเอง
โอ้ยเหี้ยทำไมกูได้สอง เดี๋ยวกูช่วยแล้ว กูมี คนแค่สี่อันตอนนี้
เฮ้ย
มึงได้เกียร์แล้ว
กูไม่โยหนึ่งอัน
ไอ้ฟุกได้เกียร์พิมพ์ดิ พิมพ์ดิพิมพ์ในเกมเรา เตียงง่ายหรอก น่าสนใจเยอะ เดี๋ยวกูเจอเดี๋ยวกูช่วยฆ่าด้วย ซื้อหัวเต็มเลยตรงนี้ กูไม่อยู่กู
อุ้ยเจอฟักทองเจอฟักทองอุ้ยอุ้ย ฟักทองฟักทองเจอเหมืองแล้ว
ไอ้กี่เก๋ไปทางไหน บ้านนี้แหละ
อุ้ยกูเจอเหมืองต้ากูเจอเหมืองแบบลึกเลย
กูเจอเหมือนกัน
อุ้ยเจอซอมบี้ด้วยเต็มเลยเฮีย อ๋อนี่ไง มึงอยู่ข้างล่างเอ้ยกูอยู่ข้างล่างมึงเนี่ยต้า ต้ามึงเห็นชื่อกูไหมเนี่ย
นี่
กูอยู่ข้างล่างมึงไง
อ๋อมึงอยู่ด้วยกันเหรอ
เออกูอยู่กับมึงนี่ก็เจอเหมืองเหมือนกันนี่
ก็บอกว่าเราจะบอก
กูมาจากอีกทางนึงไง
ไอ้ที่เรากูบอกกัน
เนี่ยลงไปข้างล่างด้วยแหละเดี๋ยวกูลงไปข้างล่างนะ
อะไรเนี่ย
กูจะไปเอาเหล็กไง
โอ้ยมันมีคนแก่กันครบยัง
เออมันก็หาไว้ก่อนเดี๋ยวกูขึ้นไป
มันไม่เขียน
กูมีอันเดียว กูหาไม่เจอ
ไม่เขียน
หุ้ยเชี่ยละโอ้ยเกือบตายไอ้สัตว์ อุ้ย กูเจอแบบเป็นมหึมาเลยเฮีย
ใครวะ
ไอ้เฮียเจอ creeper ด้วยไอ้สัตว์ ไอ้หน้าหี
กูอยากไปแล้วพี่
เฮ้ยเจอ Enderman ไอ้เฮียไม่ซ้ำกับมันหรอก
กู มีคนแก่ มีคนแก่
บู๊กูมียายแค่อันเดียวเอง เฮ้ยเจอหมู่บ้าน ใช่หมู่บ้านปะวะ ดูไม่ออกว่ะ เฮ้ยไม่ใช่หมู่บ้านไอ้เฮียดูผิด สวย ได้แมงมุม ได้ใยมา2อันละ โอเค มีโล่อยู่ อุ้ยนู่นไง แมงมุม ตีแมงมุมก่อน โอเค ได้มา4อัน อุ้ยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว อุ้ยเจอแกะ2ตัว สวย
เช้ายังเช้ายัง
เช้าแล้วเช้าแล้ว
ไปฝึกแค่3 เดือน
เหลือแผ่นเดียวครับ
อย่าเหลือเลยดีกว่า แล้วก็กินอะไรไป
ได้ เย้ เย้
เฮ้ยเจอแกะอีกกูคราฟเตียงได้แล้ว
กี่อัน
อันเดียวอันเดียว
ที่เป็นคนดาดฟ้า
มีคนแก่ด้วย
เสื้อสีขาว
มีอยู่
เดี๋ยวกูเจอประตูนรกข้างล่างอ่ะ
ไปเอาของมันมาดิไปเอาของมันมา
เฮ้ยมีลาพีด้วยเฮ้ยมีเหล็กด้วยเดี๋ยวเขาลงมาคุยกับมัน
ตรงนี้ดีกว่า
ตาย ฟุ้งตามกูมาอยู่เนี่ย โอเค
สร้างตรงไหนดีวะตรงนี้เลยแล้วกัน
เป็นกูก่อสร้างเรื่อง
เดี๋ยวกูสร้างโครงสร้างรอแล้วกัน
เย่ กำลังไปโอ้ยทำไมเกียร์
เฮ้ยแต่ว่ากูต้องการขุดดินว่ะไอ้เหี้ยเคลียร์ดินออกไว้ให้หมดไอ้เหี้ยบ้านแม่ง
เกียร์ดินรอเนี่ย
โอเค
เฮ้ยนอนดีกว่า แม่ลงมานอนด้วยอยากไปปิดแอร์นะแม่จะมาไหมทุกคนก็เย็นทุกคนว่าอยากนอนปากเอง ทุกคนก็ปิดแอร์นะ
ไม่มีวัวเลย
เดี๋ยวข้างบน
เก็บวัวได้เก็บวัวไว้เลี้ยงด้วย โอ้ยเหมืองเลยนี่หว่า เหี้ยครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพื่อน โอ้ย โอ้โหทำไมมันเป็นเหมืองเลยวะ นี่ตัวครับ มีตัวครับ กูมีด้วยว่ะมีตัวหินนะ
วางไปแล้วเพื่อน
ไม่ตัวครับกูมีแล้ว กูไปวิดเงินตามหินตามหินกูอยู่ไอ้ฟุกอะ กูก็มาดิกูจะเผาอาหารกูจะตายแล้วนะ
วางแล้ววางแล้ว
เอาหิน
กูวางแล้ว
วางแบบนี้ กูยังเหลืออะไร มาช่วยก่อน
มาจะเอาตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเพื่อน
ขอบ้านไม้ขอบ้านไม้ กูไปตัดมาแล้วกูไปตัดมาแล้วอ่ะ
นอนก่อนนะนอนก่อนนะ มันมาแล้วน่ะเดี๋ยวมา
เอาเตียงไปเอาเตียงไป
นอนเลยปุ๊บ นอนแล้วนะ นอนยังนอนยัง ไอ้นอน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 
อ่าโอเค
ไอ้หวัง แปะ มาเดี๋ยวกูช่วยอุด เฮ้ย Enderman เต็มเลย
เดี๋ยวกูไปหาเหมืองละ
ครับพวก เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีดาบเลยว่ะ
เอาโล่งๆเลยครับเพื่อน
แล้วแต่กูจะได้เอามาเผื่อฟาร์มอะไรพวกนี้ด้วย
เอาดินเปลือกฟาร์มที่จะไป
แต่ว่ามึงสร้างบ้านก่อนมึงสร้างบ้านก่อนเนี่ยกูเคลียร์ให้ละมึงสร้างบ้านให้ได้ก่อนตอนเนี้ย นี่คือภารกิจเราเว้ย
มีไหมกูเพื่อน
มีกูทิ้งไปแล้วไอ้ฟุกมันเอาไปแล้ว
กูเข้ามากู เอาไม้ภาษาคิดแล้ว สุดท้ายทิ้งไม้มาหน่อยเดียว โอเค ปานอนสอนง่าย เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ครับเพื่อน
เอา ที่กูไว้เนี่ย โอ้ยแมงมุมมาจากไหนวะไอสัตว์
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่คุณนั่นแหละ
เอาบ้านเป็น เอาเป็นกี่ดีวะ10 13 10เอ้ย15ก็ได้15
โอเคครับ
เฮ้ยนี่ตรงนี้มีเหล็ก เอาเหล็กก่อน
ผมไม่มีไม่เฉย แกได้ล่าสัตว์เลยเราทำเอง แกมีหินมันแล้ว เดี๋ยวเราทำไม่ได้ แกไปล่าสัตว์ไป
เฮ้ เฮ้ยชิบหาย
แกตรงนี้มันมีร่องสวิวจะเยอะจังวะ
เฮีย เฮ้ยกูตายไอ้เฮีย เฮียลาวามันลามไอ้สัตว์โอ้
ใครส่องใครสอนน้องว่ายน้ำให้ลาวาเนี่ย นะ
ไอ้เฮียลาวามันลามไอ้สัตว์กูตายเฉยเลย
พุกสอนดิพุก
ไอ้สัตว์เอ้ย
สอนดิน้องวันนี้เขาลงไปว่ายในลาวาเฉย
ไอ้เฮียแม่งกูเอาน้ำไปแช่แล้วว่าไอ้เฮียหาเพื่อนเลยได้เวลาหาเพื่อนแล้วมันไม่ set spawn ให้กูวะกูสาไอ้นี่เตียงแล้วนี่
มึงไม่ขุดเตียงไง
เอาเหรอ
เออถ้ามึงขุดเตียงมันจะ ไม่มีที่นี่เลย
ไม่มีที่เกิด
อืมมันไม่เกิดจุดเริ่มต้น
ชิบหายเลย
เดี๋ยวขุดเตียง
กูกำลังไปหาเราแป๊บโหยเฮียของก
เรื่องเบส
ู
เรื่อง